ตั้งเป้าวิธีนี้มีแต่สำเร็จ 100% หลายคนอาจจะเคยผ่านการตั้งเป้ามาเยอะแล้วรู้สึกว่ามันไม่สำเร็จอ่ะบางทีก็สำเร็จน้อยกว่าผมอยากจะบอกว่ามันมีวิธีการง่ายๆนะที่อาจารย์บัณฑิตอึ้งรังษีสอนผมนะครับวิธีที่1คือตั้งเป้าหมายที่โดนใจเราเน้นคำนี้เลยนะถ้ามันไม่โดนใจเราแต่มันโดนใจอาจารย์ โดนใจพ่อแม่โดนใจญาติญาติโดนใจเพื่อนๆแต่มันไม่โดนใจเราผมบอกได้เลยว่ามันไม่สามารถทำให้คุณตื่นมาตอนเช้าเพื่อทำสิ่งนั้นได้มันไม่ให้พลังกับคุณในการที่คุณจะใช้สมองคุณเนี่ยรีดเค้นวิธีการที่ทำให้มันประสบความสำเร็จได้ดังนั้นการที่จะตั้งเป้าอะไรก็ตามตั้งเป้านะให้โดนใจเราสำคัญที่สุดนะตั้งเป้าต้องโดนใจเรานะครับไม่โดนใจคนอื่นไม่เป็นไรแต่ขอให้โดนใจเรานะครับข้อที่2คือขอบคุณที่ได้ทำมันทุกวันไม่มีใครหรอกครับที่สามารถขับรถจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ได้โดยที่มีน้ำมันแค่ก้นถังเป็นไปไม่ได้ถ้าเรามีน้ำมันแค่ก้นถังแล้วเราขับไปแป๊บเดียวอ่ะน้ำมันมันจะหมดถังดังนั้นคนที่กำลังทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนเป็นเป้าหมายยิ่งใหญ่ก็ตามมันต้องมีการขอบคุณในสิ่งที่เราทำทุกวันยิ่งถ้าเรารู้สึกว่าเราขอบคุณสนุกมากที่ได้ออกกำลังกายสนุกมากที่ได้คุมอาหารสนุกมากที่ได้เก็บเงินสนุกมากที่ได้อ่านหนังสือสนุกมากที่ได้เรียนรู้เรื่องการลงทุนสนุกมากที่ได้เรียนรู้เรื่องการไลฟ์สนุกมากเรื่องการโพสต์สนุกมากเรื่องการสร้างโมเดลธุรกิจสนุกมากเรื่องการทำวิจัยถ้าเราไม่ได้รู้สึกสนุกและขอบคุณนะสิ่งที่เราทำทุกวันมันก็เหมือนกับเราขับรถไปโดยที่ไม่เติมน้ำมันเลยระหว่างทางผลสุดท้ายรถทุกคันที่ไม่ได้ขอบคุณในสิ่งที่ทำอยู่จะไม่สามารถถึงเป้าหมายได้เด็ดขาดดังนั้นอย่ารอให้เราแบบมีแรงบันดาลใจขนาดใหญ่ไม่ต้องครับแค่เรามีแรงบันดาลใจเล็กๆแล้วเราทำมันทุกวันสนุกกับมันทุกวันแค่นี้เราจะสามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังษีนะฮะกลายเป็น conductor ระดับโลกก็ด้วยการขอบคุณที่ได้ conduct ทุกวันนะฝึก conduct อยู่บ้านก็ถือว่าขอบคุณแล้วได้ conduct เวทีเล็กก็ขอบคุณ conduct เวทีใหญ่ก็ขอบคุณ conduct เวทีระดับโลกก็ขอบคุณชนะที่คาร์เนกี้ฮอลล์ก็ขอบคุณแต่ผลสุดท้ายมันไม่ได้เกิดจากการที่เขาขอบคุณแค่ที่คาร์เนกี้ฮอลล์เดียวอาจารย์เขาขอบคุณไล่ตั้งแต่เริ่มต้นที่ได้เริ่มทำสิ่งเล็กๆเหมือนกันนะครับวันนี้ผมมาถึงจุดนี้ที่มีแฟนๆช่วยการแบ่งปันความรู้ช่วยกันแชร์จนมีคนติดตามในเพจเนี่ยรวมกันทุกแพลตฟอร์มทั้ง YouTube Facebook IG TikTok เนี่ยเกินกว่า2ล้านคนได้ไม่ได้เกิดจากการที่ผมทำวันเดียวแล้วสำเร็จเลยมันเกิดจากการที่ผมขอบคุณทุกวันว่าเฮ้ยวันนี้เราขอบคุณที่เราได้ทำได้ทำได้ทำได้มีโอกาสช่วยเอาความรู้ไปช่วยทำให้สุขภาพคนดีขึ้นช่วยทำให้เพื่อนๆผอมลงช่วยทำให้เพื่อนๆมีความสุขมากขึ้นช่วยทำให้พ่อแม่ที่ทะเลาะกันดีกันช่วยทำให้ครอบครัวที่ พ่อแม่ไม่เข้าใจลูกคุยกัน ช่วยให้หลาย ๆ คนมีธุรกิจผ่าน Shopee ผ่านออนไลน์ ผ่านเพจ Facebook ต่าง ๆ มากมายเลย แล้วผมก็มีความสุขมากเลย ถ้าใครก็ตามนะ ที่รู้สึกว่าตัวเองมีของดีบางอย่าง อยากจะช่วยยกระดับคนไทยนะครับ ผมยินดีสอนให้นะครับ ในราคาพิเศษมากๆก็พิมพ์ CF นะครับ ผมจะสอนแบบจับมือแบบไลฟ์สดเลยว่าไลฟ์สดทำยังไงโพสต์ทำยังไงทำยังไงให้ความรู้ของเราไปถึงคนทั่วโลกที่เป็นคนไทย และชาวต่างชาติที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ CF แล้วก็ขอราคาพิเศษจากทีมงานได้ ส่วนผมนะครับขออวยพรทุกคนนะครับ ใครก็ตามนะครับที่ตั้งเป้าหมายผมขออวยพรให้ทุกเป้าหมายที่ทุกคนตั้งไว้นะครับ บรรลุเป้าหมายก่อนที่จะถึงวันที่เรากำหนด และเป้าหมายที่ถึงนั้นใหญ่กว่าสำเร็จมากกว่าที่เราเคยตั้งเป้าหมายไว้ ขออวยพรทุกคนรักทุกคนสวัสดีครับ